สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะและที่กำลังรับชม ผ่านทางช่อง YouTube ช่องทั่วไทยนิวอยู่ขณะนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะฮะผมอยู่บริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียน กุดสิมวิทยาสารนะครับ นี่ฮะอยู่อำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ และนี่ในขณะนี้นะครับที่ผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ ท่านนายอำเภอเขาวงเนี่ยแล้วก็มีนายกเทศสมนตรี
ตำบลตรี ตำบลกุสิม
ตำบลกุดสิมนะฮะ
ท่านท่านอำเภอคงคายชุติท่านคุณนาย
นะ ท่านนายอำเภอนะฮะคุณนายก็มานี่กำนันผู้ใหญ่บ้านนายก
ครับท่านนายก ครับกำนันปลัด
มากันหมดนะฮะปลงปลัดวันนี้นี่ที่อำเภอนี่ไม่ต้องไปติดต่อราชการแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ย้ายสำนักงานมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วนะฮะ โอ้นี่แล้วนายอำเภอนี่ฮะดูแม่นี่ปูเสือเองนะครับจัดเตรียมสถานที่นะครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะและขณะที่กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังไลฟ์สดนะฮะคุณวิกำลังเดินตามหลวงตาบุญชื่นเข้ามาภายในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ นี่จัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะ รอนะฮะเหล่าสาธุชนชาวพุทธเนี่ยมา สวดมนต์ทำวัดเย็นกันนะฮะบริเวณสถานที่แห่งนี้นะฮะ โอ้โหนี่ฮะ วันนี้พ่อบ้านพ่อเมืองเรานะครับนี่ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ฝ่ายปกครองต่างๆเนี่ยมาช่วยกันฮะ นี่จัดเก้าอี้กันสวยสดงดงามนะครับ มานี่แล้วระบบไฟนะฮะแสงสีเสียงเห็นบอกกำลังเตรียมกันอยู่นะวันนี้เนี่ยใครมาสวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งมุมไหนของสนามเนี่ยได้ยินเสียงแน่นอนนะครับ มานี่เทศบาลกุดสิมนี่มีอุปกรณ์ครบครันจริงๆนะฮะระบบแสงสีเสียง
ท่านนายกเทศมนตรีกุสิมคุณวิภาวีบุญเรือง
โอ้โหนี่
ท่าน
แล้วนายกที่นี่นะฮะนี่นายกกุดสิมนี่เป็นผู้หญิงด้วย โอ้แม่ นี่ครับ
เก่ง
ใจถึงพึ่งได้นะฮะนี่ทำงานเองด้วยปกตินี่ต้องนั่งชี้นิ้วนะวันนี้นี่ปูเสือเองเลยนะนายกเนี่ย
มากำกับเองทุกอย่าง
นี่ฮะนายอำเภอนี่ปูเสือเองเลยนะเดี๋ยวพี่น้องประชาชนชาวเขาวังบอกโอ้โหเสือสวยเหลือเกินนะฮะปูนั่งกันเนี่ยนายอำเภอเป็นคนปูนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะที่นี่นะครับ นี่พ่อกำนันนะครับ นี่ก็เป็นรถครับของโรงพยาบาลเขาวงแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะที่มาอำนวยความสะดวกกันนะฮะ มานี่ฮะเทศบาลตำบล กุดสิมเนี่ย มีอุปกรณ์ครบครันจริงๆนะนี่มีระบบไฟมีระบบเสียง เก้าอี้นะแหมประสานงานกันมาแป๊บเดียวนะฮะ แล้วสถานที่แห่งนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะจัดเป็นนะครับสถานที่ที่จะเนรมิตโต๊ะมาเป็นอาสน์สงฆ์นะฮะนิมนต์หลวงตาบุญชื่นมาสวดมนต์ทำวัดเย็นบริเวณนี้ นี่ระบบเสียงนะครับนี่มิกนะฮะลงแล้วนะฮะหนึ่งตัว ระบบลำโพงนะครับนี่ของเทศบาลตำบลกุดสิมนะครับ
กองช่างหัวหน้าเฉลิมวิทย์
มานี่ฮะเดี๋ยวต้องเห็นตัวหน่อยหัวหน้าเฉลิมวิทย์คนไหน
ชนะ
นะฮะต้องจัดกระทิงแดงมาสักครึ่งขวดก่อนนะฮะ
พร้อมทีมงาน
โอ้ทีมงานเข้มแข็งจริงที่นี่โอ้โหฮะท่านผู้ชม
งานของท่านนายก
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะบริเวณสนามของโรงเรียน
กุศวิทยาสาร
กุด สิมวิทยาสารนะฮะ
กุศศิมกุศวิทยาสารท่านผู้ในการประพันธ์ศักดิ์
ตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ และอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรหลวงตาบุญชื่นจะเดินจาริกธุดงค์เข้าสู่โรงเรียนแห่งนี้นะครับเพื่อพักจำวัดที่นี่แล้วก็จะเปลี่ยนจากสนามบอล นะครับเป็นลานปฏิบัติธรรมในวันนี้นะฮะชั่วคราว
ไม่ต่ำกว่าสามพันคน
ผมก็ว่าไม่ต่ำกว่า สามพัน คนเช่นกันนะฮะนี่ผมคาดเดาไว้เลยนะครับวันนี้ เพราะว่าพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ เลื่อมใสศรัทธาในศาสนาพุทธกันเยอะจริงๆนะฮะ ตั้งแต่รอบที่แล้วที่ท่านเดินธุดงค์เข้ามาในเขตของกาฬสินธุ์ ก็ผ่านเข้ามาในเขตของอำเภอกุชินารายณ์โอ้โหพี่น้องประชาชนนี่ล้นหลามเลยแต่ว่าตอนนี้นี่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะเดิมทีเนี่ยคนจะมากันประมาณหลักพันคน ตอนนี้ขึ้นขยับมาเป็น สามสี่พัน คนแล้วนะ เราใช้สถานที่วัดเนี่ยนะครับนิมนต์ท่านไปจำวัดที่วัดไม่ได้แล้ว เพราะว่าสถานที่วัดเนี่ยรองรับคนที่จะมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วก็เว้นระยะห่างแบบนี้ไม่ได้นะฮะ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องนิมนต์ท่านพักที่บริเวณโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนมีสนามฟุตบอลที่ใหญ่ แล้วเราก็จัดระเบียบได้นะฮะ นี่นั่งเว้นระยะห่างกัน วันนี้นี่โควิดก็ยังน่ากลัวอยู่นะฮะบางคนเนี่ยเป็นโควิดหัวก็สีดำเหมือนเดิม ถ้าหัวสีชมพูนะฮะหรือว่าหัวสีแบบโอ้โหแดงสดเลย นะครับให้รู้ว่าเป็นโควิดเนี่ยเราก็ยังป้องกันได้แล้วก็เดินหลีกเลี่ยงได้แต่นี่หัวก็ยังสีดำเหมือนเดิม นะครับจึงทำให้เราจะต้องป้องกันกันนะฮะ และนี่อีกไม่กี่นาทีนะฮะหลวงตาบุญชื่นก็จะเดินจาริกธุดงค์เข้ามาสู่ภายในโรงเรียนแห่งนี้แล้วนะฮะ มานี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ นะกล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะคุณวิเชียงรายบุรีกำลัง นำเสนอนะครับของหลวงตาบุญชื่นอยู่ระยะกระชั้นชิด นะครับ นี่ครับตอนนี้ท่านเข้ามาภายในรั้วของโรงเรียนแล้วนะฮะ นี่ ท่านนายอำเภอเขาวงเดินไปรับแล้วนะฮะเนี่ย มานี่ฮะท่านนายอำเภอเขาวงนะฮะมารอกราบนมัสการหลวงตาบุญชื่นเลยนะฮะ นายอำเภอครับนายอำเภอนายอำเภอ เออ อ่ะคุณนายคุณนายเดินมาก่อนครับอ่าเนี่ยฮะ โอ้นี่ฮะอนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ แม่ท่าน นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวแล้วก็ที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ โรงทานน้ำปานะนะครับแหมเอาอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะคุณพี่
ฟังทางหลวงตาครับขยับมาครับขยับมาครับขยับมานั่งครับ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 ถอยนะครับนั่งครับนั่งครับนั่งลงครับนั่งลงนั่งลง
นี่ฮะอีกตัวหนึ่งเนี่ยคุณวิกำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยนะฮะนี่ แม่จัดกันทั่วไทยนิววันนี้ ปะทะกันเลยดีกว่าทั่วไทยนิวแอดมินมิกบังนะฮะ มา นี่ เป็นภาพบริจาคนะครับ โอ้โหนี่ฮะ
ปิดปากด้วย ปิดปากนะครับปิดปากด้วย กระเป๋าไว้ด้านหลังครับสบาย
โอ้โหนี่สองเจ๊ใหญ่นะฮะแห่งเมืองสิงห์บุรีเนี่ยมานั่งเลยนะฮะ เจ๊บิวกับเจ๊เบส นี่เจ๊ขายใหญ่จากสิงห์บุรีนะนี่มามานั่งรอกราบไหว้เลย โมทนาบุญด้วยนะฮะมา หลบเลยหลบเลย โอ้โหนี่ฮะ <laughs> เมื่อวานนี้ไปพักบ้านนี้มาท่านก็เลยถ่ายรูปของท่านมาโอ้นี่ฮะ หลวงตาท่านดูรูปท่านนะฮะ มาเนี่ยเจ้าของบ้าน อ้าวสาธุนะครับ อ่าเป็นภาพที่นั่งนะครับนั่งเลย นิมนต์ครับ นิมนต์ครับนิมนต์ครับปิดเลย เดี๋ยวแป๊บครับเดี๋ยวแป๊บนิมนต์นิมนต์ครูบาไก่ก่อน นิมนต์ครูบาไก่แป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ให้ให้ครูบาไก่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวคนอื่นยังไม่เข้านะคนอื่น
เดี๋ยวเพิ่งนะครับ
เดี๋ยวให้นายอำเภอเข้าก่อนแป๊บนึง อ่ะ
ดูแอร์เข้าถ่ายรูปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ท่านท่านเปลี่ยนของผ้าท่านไม่ให้ถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านบ่นนะ อันนี้ของนายอำเภอไปหรือของใคร เอาคนมาถวายเอาเข้าเลยเดี๋ยวเข้าเลยเอาเข้าเดี๋ยวท่านจะถวายพระพุทธเนี่ย เดี๋ยวต้องรอต้องต้องต้องรอต้องถามท่านก่อนว่าท่านให้ท่านให้ถ่ายเปล่าเพราะนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะวันนี้นี่ก็เนี่ยท่านนายก สวัสดีครับท่านนายกครับ บรรยากาศสดๆวันนี้เดี๋ยวสอบถามความรู้สึกหน่อยรู้สึกยังไงบ้างฮะที่หลวงตาบุญชื่นมาพักจำวัดในพื้นที่
ถือว่าเป็นความปิติของชาวเขาวงค่ะเพราะว่า
ครับ
เราก็ถือว่าได้รับทราบ เส้นทางบุญของหลวงตามาก็เป็นเวลาหลายปีก็ท่านมาในปีที่แล้วใช่ไหมคะก็ไม่ได้ทันเดินทางนี้
ครับ ครับ น่า
ปีนี้ก็ได้รับการประชาสัมพันธ์ว่าท่านจะได้มาเดินทางนี้ก็ ประชาชนก็ถือว่ามีความ กระตือรือร้นที่จะได้กราบท่านก็
อืม
ก็ตามที่เห็นนะคะสองข้างทางก็ทุกจุดก็จะหนาแน่นแล้วก็คับคั่งไปด้วยประชาชนที่รอกราบบารมีของหลวงตาท่านนะคะก็ทางเทศบาลก็ถือว่าได้ถวายงานด้วยในวันนี้ก็
อืม อืม
เป็นความปิติของทางทีมงานเทศบาลแล้วก็ชาวเขาวงด้วยค่ะ
ครับวันนี้ทางเทศบาลเนี่ยเอาอะไรมาช่วยในงานบ้างครับ
ทั้งเก้าอี้ทั้งไฟทั้งดูแลสถานที่ทั้งหมดค่ะแล้วก็ทั้งจัดเตรียมสถานที่ต่างๆก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านก็
โอ้โห อื ม
standby ที่นี่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับท่านนายกครับอ๋อขอบพระคุณมากนะฮะนี่เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาล ตำบลกุดสิมนะครับนี่ฮะ ขอบคุณมากนะแล้วเนี่ยมาคุณนายนายอำเภอฮะยังยืนอยู่เลยเข้าไม่ได้เพราะว่าข้างในเนี่ยปูเสื่อนั่งผู้หญิงเนี่ยเขาก็ขอความอนุเคราะห์ยังไม่ให้เข้านะฮะเนี่ยคุณนายในอำเภอยังรอเลยและชาวบ้านจะแห่เข้าไปในห้องไม่ได้นะฮะนี่ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะรวมถึงที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวนะครับ นี่ก็เป็นรถเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะของจังหวัดกาฬสินธุ์และก็จังหวัดร้อยเอ็ดที่มาช่วยนะฮะเป็นลูกศิษย์ลูกหา หมายต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยมีหลายหน่วยนะฮะมาช่วยงานกัน และนี่สามเณรพามาแล้วนะฮะอ้าวนิมนต์เลยฮะห้องนี้ครับสามเณร มัวแต่ไปช่วยเขายกน้ำอยู่ฮะไม่ยอมเดินนะครับเนี่ยอ่านิมนต์เข้าห้องเลยครับ อ่าสามเณรพราหมณ์ฮะนี่เจ้าที่ฝ่ายปกครองพ่อกำนันสวัสดีครับพ่อกำนันเมื่อกี้เห็นกำลังเก็บกวาดเช็ดถูปูเสื่อกันอยู่นะ วันนี้เป็นไงดีใจไหมครับพ่อกำนัน เป็นบุญที่สุดนะ โอ้อ่า ครับ อ่านี่ฮะพ่อกำนันนะฮะตำบล กุดสิมนะฮะ โอ้นี่ กำกำนันนี่ที่นี่ผมถามดิที่รอในอำเภอมาจะถามหน่อยว่าฝ่ายปกครองของอำเภอนี้ทำไมคัดหน้าตากันมาหล่อทุกคนเลย โอ้โหนี่ส่งเข้าประกวดได้ นี่ดูนายกแล้วก่อนสวยขนาดไหนนี่นางงามนพมาศไม่ต้องไปหาใครเอานายกนี่แหละขึ้นไป
คุณ คุณนายท่านคุณนายอำเภอดูเอา
โอ้คุณนายไม่ไม่กล้าชมเดี๋ยวนายอำเภอเตะเอาเพราะคุณนายสวยอยู่แล้วนะฮะนี่ครับ เมื่อกี้นี้แปลงโฉมกันเป็นพันโลงกันหมดเลยนะช่วยกันกวาดช่วยกันปูเสื่อปูสาดกัน โอ้นี่เป็นภาพบรรยากาศที่เรียกว่าแย่งกันทำบุญนะฮะนี่ เอาเดี๋ยวผมพาไปชมนะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนี่เอาสวัสดีครับคุณพี่ครับนี่ มานี่ครับ โอ้นี่เจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็ช่วยกันขนน้ำนะฮะขนนมขนมนมเนยต่างๆโอ้ขอบคุณมาก รู้ได้ไงว่ากำลังโม้ขอแห้งเอาน้ำส้มดีกว่านะเอาแบบหน้าหวานๆเหมือนหน้าตาเนาะขอบคุณมากฮะ เนี่ยของเต็มรถไปหมดเลยนะฮะ โอ้โหนี่ ตอนนี้ยังกระพึ่งแตกรังเลยนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะบริเวณหน้าอาคารเรียนของโรงเรียนกุดสิมวิทยาสารนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแหมสวัสดีครับเฮียรูปเมื่อกี้นี่เยอะเลยเอามาเมื่อวานไปพักบ้านเฮียอาหารอร่อยมาก โอ้นี่ฮะสายบุญจริงๆขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะสวัสดีทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีฮะของหลวงตาบุญชื่นแล้วก็เป็นการเผยแพร่ศาสนาพุทธเรานะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ